การติดตั้งตัวบ้านให้เข้ากับพื้นคอนกรีตจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพุกหรือตัวยึดนะครับแผ่นเพจที่จะยึดงานเสาเนี่ยให้เข้ากับคอนกรีตด้านล่างเมื่อเราทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการติดตั้งแล้วนะครับในส่วนตัวที่ติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องเอาพุกนะครับใส่เข้าไปในแผ่นเพจแบบนี้นี่นะครับหัวตะปูจะต้องชนกับเกลียวน็อตนี่ทุกอันก็คือชนกับเกลียวน็อตนะ ตรงนี้นะฮะต้องชนกับเกลียวน็อตตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้นะครับผมอยู่บนรถเฮียบ วันนี้ผมมาส่งบ้านน็อคดาวน์ให้กับคุณลูกค้านะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับเราเอาบ้านทั้งหลังเนี่ยยกใส่รถบรรทุกมาทั้งหมด3คันนะคุณผู้ชมซึ่งเราจะเอามาประกอบหน้างานนะ การที่จะประกอบบ้านน็อกดาวน์ที่หน้างานตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเราจะต้องดูแลงานฐานรากเนี่ยให้เป็นอย่างดีซะก่อนนะครับถึงจะเอามาวางได้ดังนั้นเนี่ยงานฐานรากของเราคุณผู้ชมเราทำการลงเสาเข็มแบบปูพรมแล้วก็ทำแบบฐานแผ่ตรงนี้นะครับเป็นจังหวัดที่มีชั้นดินเนี่ยที่แข็งกว่าที่กรุงเทพมหานครดังนั้นการลงเสาเข็มเนี่ยขนาดของเสาเข็มความลึกของเสาเข็ม จะไม่ลึกเท่าที่อยู่แถวกรุงเทพหรือแถวทะเลชายฝั่งคุณผู้ชมดังนั้นในส่วนนี้นะครับงานฐานรากเนี่ยเราทำเสร็จแล้วแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนั่นก็คือ การติดตั้งตัวบ้านให้เข้ากับพื้นคอนกรีตเราต้องไปดูนะครับว่าตัวบ้านเนี่ยที่จะยึดกับพื้นคอนกรีตเนี่ยจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพุกนะครับพุกหรือตัวยึดนะครับแผ่นเพจที่จะยึดงานเสาเนี่ยให้เข้ากับคอนกรีตด้านล่างเราจะไปดูกันนะครับว่าพุกคอนกรีตหรือพุกต่างๆเนี่ยมันมีกี่ชนิดวันนี้เราจะสาธิตการติดตั้ง1ชนิดที่เป็นพุกที่นิยมกันปัจจุบันนะนั่นก็คือพุกตะปูนะครับเป็นยังไงตามไปดูกันครับ ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมตัวบ้านของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอาวางไปแล้ว1หลังนะครับก็คือยึดฐานรากเสร็จไปแล้วนะครับแต่ยังมีอีก2หลังนะครับหรือ2ส่วนที่เราจะเอามาฟิวชั่นเอามา mix รวมกันนะครับเป็น3ชิ้นติดกันนะครับนั่นก็คือบ้านสำเร็จรูปนะครับที่เรียกว่าบ้านแฝดสไตล์นอร์ดิกของเรานั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการติดตั้งพุกตะปูกันที่หน้างานเป็นยังไงตามผมมาดูครับ ตอนนี้นะครับที่ที่ผมยืนอยู่ก็ทำการเทคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ต้องบอกว่าในส่วนนี้นะครับ เราทำงานเป็นลักษณะฐานแผ่นะ ในการติดตั้งฝังพุกตรงนี้นะครับ ส่วนมากนะครับเขาจะฝังให้ตรงกับ footing นะครับ ซึ่ง footing เนี่ยก็จะอยู่บนเสาเข็ม แต่ตรงนี้ใช้ลักษณะฐานแผ่ เราทำการเทพื้นนะครับ อมเสาเข็ม เราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมนะครับ แล้วเราก็สามารถนะครับฝังเพจเนี่ยจุดไหนก็ได้ ซึ่งจะต้องเว้นระยะออกจากขอบปูนคุณผู้ชมนี่เว้นระยะออกจากขอบปูนนี่คือขอบปูนตรงนี้ เราจะต้องเว้นระยะจากขอบปูนมาที่จุดที่เราติดตั้งเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ประมาณ 50 เซนติเมตรเพื่ออะไรเพื่อที่จะกันขอบปูนแตก ถ้าคุณเจาะพุกตรงนี้นะครับ ขอบๆเลย สมมติว่าเว้นมา 10 เซนเนี่ยมีโอกาสที่นะครับเจาะลงไปแล้วเนี่ยพื้นตรงนี้มันแตกมันร้าวปูนกระเทาะได้ ดังนั้นแนะนำให้เว้นมา 50 เซนแต่หน้างานของเราเว้นมาประมาณ1.50 เมตรคุณผู้ชม ซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ในการติดตั้งบ้านนะครับ เราจะต้องหาแนวของตัวบ้านก่อน เพื่อที่จะให้มันได้ฉากกับถนน เวลาคนเข้ามาเนี่ยดูแล้วสวยงาม พอเราหาแนวได้เสร็จนะครับ ก็เราจะต้องตีเส้นแบบนี้ตรงนี้ครับทำการดีดเต้า ตีเส้นนะครับ ดีดเต้าตีเส้นตรงนี้เนี่ยพอหาแนวหาระยะได้เสร็จดีดเต้าตีเส้น ต่อไปเราก็ทำการ ติดตั้งนะครับ แผ่นเพจโดยใช้พุกตรงนี้ครับเป็นพุกตะปูนะครับ และตอนนี้นะครับสิ่งที่อยู่ในมือผมนั่นก็คือพุกตะปูนะครับ ตรงนี้ จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพุกตัวนี้นะครับ เป็นพุกที่มีคุณภาพนะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าไม่เป็นสนิมด้วยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าติดตั้งเนี่ยเขามีขั้นตอนการติดตั้งของเขาด้วย เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็อุปกรณ์ก็วางเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย อันดับแรกเนี่ยเวลาเราจะติดตั้งนะครับ ต้องบอกว่าเราจะต้องเจาะรูก่อน ในการเจาะรูตรงนี้นะครับ เราจะต้องหานะครับรูเนี่ยให้ตรงกับแผ่นเพจนะครับ ซึ่งแผ่นเพจมันก็จะมีรูของมันอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราเอาแผ่นเพจวางเสร็จแล้วเราก็เอาปากกาเนี่ยมา mark ง่ายกว่านั้นคือ วางแผ่นเพจตรงจุดที่ต้องการ และเจาะคอนกรีตทะลุผ่านแผ่นเพจ จากนั้นติดตั้งลงไปได้เลย ไม่ต้องยกแผ่นเพจเข้าออกระหว่างการติดตั้ง พอเรา mark จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ต่อไปเราจะต้องเลือกดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านเนี่ยก็คือดอกสว่านที่ใช้เจาะคอนกรีตนี่แหละ เราจะใช้ดอกสว่านนะครับ ขนาด 10.5 มิลนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการใส่พุกนะ เพราะว่าพุกของเขาเนี่ยก็จะเป็นขนาดที่มากับโรงงานเลยนะครับ 10.5 มิล สามารถใส่ตรงนี้ได้ง่าย แต่ถ้าไม่มีใช้ 10 มิลได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับก็มาแล้วนะครับสำหรับดอกสว่านนะครับ 10.5 มิลนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้นี่เลย 10 มิลก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ช่างสะดวกเลย อันนี้ก็คือผมใช้ 10.5 มิลนะ ทีนี้เราจะต้องวัดนะครับ ระยะของความลึกของดอกสว่านคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับให้อยู่ที่ ประมาณ 40 มิลนะครับ ก็วัดจากตัวนี้เลย เกลียว นะครับนี่ก็คือประมาณ4เซนติเมตรนี่แหละ40นะครับก็คือประมาณ4เซนติเมตรดังนั้นเราก็วัดจากดอกสว่านเหมือนกัน4เซนติเมตร4เซนติเมตรก็ประมาณนี่ประมาณนิ้วโป้งผม ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ ตัวเทปนะครับพัน ถามว่าทำไมจะต้องพันนะครับเนื่องจากนะครับเราจะต้องเอาระยะความลึกเนี่ยให้เข้ากับดอกสว่านนะครับซึ่งในการพันเทปตรงนี้นะครับในการเจาะเนี่ยถ้าเราเจาะนะครับตื้นจนเกินไปเนี่ยพุกตัวนี้นะครับจะไม่สามารถลงไปได้สุดนะครับดังนั้นเราต้องหาระยะของดอกสว่านด้วยนั่นก็คือนี่เลยผมพันเทปไปเรียบร้อยแล้ว40มิลนี่หรือ4เซนติเมตรนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวนี้แหละเข้าเครื่องนะครับสว่านแล้วก็เจาะเลยปุ๊บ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 เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเอาเพจนะครับ มาใส่กับพุกคุณผู้ชมนี่เลยมาใส่กับพุกตรงนี้นะครับซึ่งในการเจาะของดอกสว่านคุณผู้ชมเราสามารถเจาะลึกลงไปกว่าได้แต่ห้ามเจาะตื้นกว่า40มิลนะครับเพราะว่าแรงรับโหลดเนี่ยของพุกตะปูเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้ก็ต้องฝากเอาไว้เนาะและขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องทำความสะอาดรูตรงนี้นะครับการทำความสะอาดนั่นก็คือเราอาจจะใช้ปั๊มลมก็ได้นะครับในการปั๊มนะครับแล้วก็กดลงไปเพื่อที่จะให้ฝุ่นเนี่ยนะครับเอาสายยางลงไปนะเพื่อที่จะให้ฝุ่น นะครับที่เราเจาะเนี่ยมันทำการ ออกมานะครับคุณผู้ชม หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็มีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับในของพุกตะปูก็คือนี่ตัวทำความสะอาดจิ้มลงไปได้เลย แล้วก็ทำการปั่นนะครับเพื่อที่จะให้ ผงพวกนี้ออกมานะครับตรงนี้นะครับผงปูนอะไรพวกนี้ออกมานะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะฮะก็สามารถใช้ร่วมกับพุกเคมีได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายพุกเคมีให้ดูนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมเมื่อเราทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการติดตั้งแล้วนะครับในส่วนตัวที่ติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องเอาพุกนะครับใส่เข้าไปในแผ่นเพจแบบนี้ใส่สวมเข้าไปเลยนะครับนี่อย่างนี้สวมเข้าไปเลยง่ายๆนะครับและต่อไปก็คือวิธีการติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เรียนเชิญวิศวกรนะครับเข้ามาสาธิตนะครับเอาเรียนเชิญคุณหนุ่ยครับเข้ามาเลย โอเคสวัสดีครับ โอเคคุณหนุ่ยจัดการ นี่นะครับก็หาระยะหาแนวถ้ามันไม่ฝืดเลยเนี่ยมันจะไม่แน่นเนาะ ต้องให้มันฝืดนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ทำการหมุนนะครับตัว แหวนน่ะที่รองตัวน็อตนะครับหมุนให้สุดก่อนนะครับแล้วก็ทำการตี นี่อันนี้อะไรเรียกว่าพุกตะปู นะครับตีเลยนี่ เมื่อสักครู่นะครับที่คุณหนุ่ยตอกนะครับต้องบอกว่าก็ส่งแรงไปผมได้โดยมากแล้วนะครับทีนี้การดูว่าเสร็จไม่เสร็จดูยังไงนะครับก็ดูจากสายตาเลยก็คือนี่นะครับหัวตะปูจะต้องชนกับเกลียวน็อตนี่ทุกอันก็คือชนกับเกลียวน็อตนะ ตรงนี้นะฮะต้องชนกับเกลียวน็อตตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าไหนอันไหนยังไม่ชนก็ตอกลงไป ให้มันชน จากนั้นเป็นการว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแผ่นเพจนี่แน่นหมดเลยนะครับนี่ไม่ขยับแล้วนะครับแน่นหมดแล้วนะครับทุกจุดแน่นหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็คือเสร็จไปแล้ว1จุดนะครับเรียบร้อย หลังจากที่ผมติดตั้งพุกตะปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคุณลักษณะเด่นของเขาเนี่ยนั่นก็คือช่วยในการประหยัดเวลาได้เป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการฝังพุกตัวนี้นะครับเพราะว่าฝังไปเสร็จแล้วมันเกิดความแข็งแรงอย่างแน่นอนและต่อมานะครับต้องบอกว่าไม่ต้องตั้งค่าแรงบิดนะครับก็คือเวลาเราใช้ประแจนะครับในการขันนะครับตรงหัวน็อตเนี่ยบางทีจะต้องตั้งค่านะว่าใช้แรงเท่าไหร่กี่ปอนด์อะไรพวกนี้ตรงนี้ไม่ต้องเลยแค่ตอกลงไปก็คือจบแล้วนะครับและสุดท้ายต้องบอกว่าตัวพุกตะปูตรงนี้นะฮะเขามีการชุบนะครับตัวกันสนิมนะครับด้วยเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะต้องบอกงี้นะครับว่าพุกตะปูเนี่ยมีทั้งหมด3แบบนะครับมีตั้งแต่ขนาด6มิลถึง20มิลเลยคุณผู้ชมแบบที่ผมเอามารีวิวนะครับก็คือเป็นการชุบซิงค์นะก็คือชุบเพื่อที่จะไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับเขาผ่านการทดสอบนะครับด้วย Salt Spray Test นะครับนานถึง72ชั่วโมงนะต้องบอกว่าพุกทั่วไปเนี่ยแค่24ชั่วโมงเนี่ยสนิมก็ขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือถึง72ชั่วโมงเลยนะครับเป็น Salt Spray Test ก็คือเป็นสเปรย์ที่เป็นเกลือนี่แหละเขา test กันมานะครับว่าสนิมเนี่ยไม่ขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งตัวพุกตะปูตรงนี้นะฮะเขามีการชุบซิงค์นะทนต่อแรงกัดกร่อนเป็นพิเศษนะครับผลการันตีด้วย Salt Spray Test 1,000 ชั่วโมงนะโอ้โหต้องบอกว่าอันนี้คือยาวนานกว่าแบบแรกมากๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกงี้ครับว่าทนกว่าเหล็กกัลวาไนท์นะที่เขาบอกว่า Hot Dip Galvanized เนี่ยก็คือชุบกัลวาไนท์เนี่ยอันเนี้ยทนกว่าถึง5เท่าเลยคุณผู้ชมและสุดท้ายเนื้อโลหะสแตนเลสนะครับทนต่อการกัดกร่อนสูงที่สุดเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าทั้ง3แบบ3อย่างนี้ราคาก็แปรผันต่อคุณภาพนะครับเลือกกันนะครับว่าจะใช้แบบไหนดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณทุกคนนะครับและต่อมาคุณผู้ชมพุกตะปูตัวนี้นะครับต้องบอกว่าง่ายต่อการเปลี่ยนด้วยคุณผู้ชมเวลาคุณฝังพุกลงไปในคอนกรีตนะเช่นพุกตะกั่วพุกทองเหลืองเนี่ยเวลาฝังไปแล้วจะดึงออกมาเนี่ยมันดึงไม่ได้แล้วแต่พวกนี้นี่คือง่ายต่อการถอดเปลี่ยนนะสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับดูแล service ได้ง่ายมากๆเลยนะครับและสุดท้ายนะครับนั่นก็คือติดตั้งง่ายและรวดเร็วนะครับอย่างที่ผมได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วนะครับและมีความปลอดภัยและแข็งแรงทนทานเป็นอย่างดีด้วยนะครับสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับบริษัทซันโก ประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้คิดค้นและผลิตพลุรายแรก ๆ ของประเทศญี่ปุ่นเลย อันนี้คือนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นเลย ซึ่งต้องบอกว่ามีความมาตรฐานแล้วก็แข็งแรงทนทาน ผ่านการทดสอบผ่านการ test มาในหลาย ๆ แลบวิจัยของเขาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ต้องบอกว่าคุณภาพจริง ๆ เลย อันนี้ขอการันตีเลยนะครับ และถ้าใครนะครับอยากจะหาซื้อมาใช้นะครับ ก็หาซื้อได้ตามแอปขายออนไลน์ทั่ว ๆ ไปเลยคุณผู้ชม สามารถ search ดูได้เลยนะครับพุกตะปูซันโกนะ และถ้าใครซื้อมาแล้วอยากจะติดตั้ง เขาจะมีคลิปนะครับจากโรงงานผู้ผลิตของเขาเลยนะครับ อธิบายสาธิตวิธีการติดตั้งแบบมาตรฐาน ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้ายังไงก็กดเข้าไปดูกดเข้าไปชมกันได้นะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับ การมาติดตั้งบ้านสำเร็จรูปบ้านน็อคดาวน์โดยเฉพาะพุกตะปูของซันโกะนะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณจริงๆที่รับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ